ลักษณะนิ้วของคุณอาจบ่งบอกถึงแนวทางที่สมดุลระหว่างความสามารถในการสื่อสารและการปฏิสัมพันธ์ทางสังคม บุคลิกเด่นๆของคุณคือจะมีความยืดหยุ่นระหว่างความแข็งและความอ่อนโยน รวมถึงมีความสมดุลในการแสดงออก คุณไม่ใช่คนที่ขี้อายแต่ก็ไม่ใช่พวกแนวหน้าหรือหัวหน้าในกิจกรรมต่างๆความสมดุลของนิ้วลักษณะนี้ชี้ให้เห็นว่าคุณอาจมีระดับความสามารถในการปรับตัวที่ดีมากๆและสามารถเชื่อมโยงเป็นผู้ประสานงานกับผู้อื่นได้ดีโดยไม่ต้องเสียสละในความเป็นตัวของตัวเอง หรือเสียสละความต้องการของตนเองสามารถสรุปได้ว่าคุณอยู่ในกลุ่มคนที่อาจเก่งกาจในหลายด้านต่างๆอาจเหมาะสมกับบทบาทที่ต้องการการผสมผสานระหว่างการทำงานอิสระและการทำงานเป็นทีม เช่น การจัดการโครงการหรือการให้คำปรึกษา จากลักษณะนิ้วคุณเป็นคนให้ความสำคัญกับความรักมาก เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ในความรัก ใครที่มารักคุณสบายใจได้เลย คุณเป็นคนประเภทช่างฝันหรือลุ่มหลงต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆบางอย่าง เพราะเป็นคนที่เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆได้ง่าย คุณจะเป็นคนประเภทที่มีความหลงใหลในความรักอย่างมากมาย เมื่อยามใดที่คุณตกอยู่ในความรักกับใครสักคนโลกทั้งโลกจะเป็นสีชมพูทันที ในบางครั้งคุณถึงกับเลือกที่จะไม่สนใจทำงานหรือเรียนหนังสือเลยในขณะที่ตกอยู่ในมนต์แห่งความรัก ความรักของคุณเป็นประเภทต้องการให้คนรักมาสนใจและเอาใจมากๆ คนรอบข้างมักจะบอกรักคุณบ่อยๆเสมอ และคุณจะถูกพะเนาพะนอเอาใจแบบสุดๆ แต่ในทางตรงกันข้าม เรื่องบางเรื่องอาจจะทำให้คุณเกิดความคลั่งขึ้นมาได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนรักไม่ให้ความสนใจเมื่อไหร่คุณอาจจะทำให้โลกแตกได้ทันที อาจทำให้มีปากเสียงกันหรือแยกทางกันเดินได้ ดังนั้นคุณ ต้องระวังความคิดของตัวเองบ้าง ไม่หวาดระแวงระวังคนรักมากเกินไป ลักษณะของนิ้วคือนิ้วกลางยาวกว่านิ้วชี้ซึ่งยาวกว่านิ้วนาง ตามด้วยนิ้วหัวแม่มือและนิ้วก้อยตามลำดับ รูปแบบนิ้วนี้บางครั้งเรียกว่า มือของวิศวกร หรือมือทางเทคนิค นิ้วกลางที่ยาวขึ้นนั้นเกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณ และเกี่ยวข้องกับทักษะการวิเคราะห์และการแก้ปัญหา ในขณะที่นิ้วชี้ที่ยาวขึ้นนั้นเชื่อมโยงกับความทะเยอทะยานและคุณสมบัติความเป็นผู้นำ และผู้มีอำนาจซึ่งอาจบ่งบอกถึงความปรารถนาที่จะเป็นผู้ควบคุมและผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ นิ้วนางที่ยาวขึ้นบางครั้งเกี่ยวข้องกับความสามารถด้านกีฬา นิ้วก้อยที่สั้นกว่าอาจบ่งบอกถึงคนที่ไม่ชอบใส่ใจในรายละเอียดแต่จะชอบที่จะโฟกัสไปที่ภาพใหญ่ นิ้วหัวแม่มือซึ่งยาวกว่านิ้วก้อยเกี่ยวข้องกับความมุ่งมั่นอาจบ่งบอกถึงเป็นคนที่มีแรงผลักดันสูงและมุ่งเน้นไปที่การบรรลุเป้าหมาย บอกว่าคุณนั้นมีความทะเยอทะยานและปรารถนาในความสำเร็จในแง่ของอาชีพ คนที่มีลักษณะมือรูปแบบนี้อาจเหมาะกับอาชีพที่ต้องการความทะเยอทะยาน ใช้ความเป็นผู้นำชอบการลงมือปฏิบัติจริงและต้องใช้ทักษะการแก้ปัญหา ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ เช่น อาชีพนักการเมือง นักธุรกิจผู้บริหารหรือนักกฎหมายพวกเขาอาจเก่งในสาขาที่ต้องใช้มุมมองภาพใหญ่และการคิดเชิงกลยุทธ์ เช่น ผู้จัดการหรือการให้คำปรึกษาหรือเป็นที่ปรึกษา แต่อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะต้องจำไว้คือ การตีความลายมือเหล่านี้ไม่เป็นสากลและการทำนายลายมือที่แตกต่างกันอาจมีการตีความหรือความเชื่อที่แตกต่างกันได้ นอกจากนี้ วิชาดูเส้นลายมือไม่ใช่วิธีการทำนายอนาคตที่ได้รับการพิสูจน์ทางด้านวิทยาศาสตร์ตามหลักการและเหตุผล และมักมีการถกเถียงถึงความแม่นยำในการทำนาย ดังนั้นผู้ที่รับฟังจึงควรไตร่ตรองด้วยความรอบคอบและด้วยใจที่เปิดกว้าง